เอานะครับ สวัสดีทุกคนชาวออกซิเจนหายใจกันในตอนนี้กันด้วยนะครับ กลับมากับ Dragon Ball Legends เอ้ย Legends อีกแล้วนะครับ รอบนี้เนี่ยเป็น Gamma หนึ่งสองที่ได้รับการ์ดมาถึงสองใบแล้วนะ คือปัจจุบันเนี่ยตัวแกมมาเนี่ยมันก็ drop ลงไปเยอะพอสมควรนะครับ แต่ตอนนี้ได้การ์ดกลับมาแล้วเนี่ยผมถือว่าเก่งขึ้นระดับหนึ่งเลยเดี๋ยวเราดูกันนะ ตัวแกรมมาเนี่ยผมมีอยู่ที่หกดาวนะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยผมมักจะติแกมมานะที่ว่าตัวละครนี้เนี่ยมันไม่ใช่สวิตช์สีนะครับ มันจะเป็นสีเหลืองก็คือเหลืองถาวรไปเลย แอบเสียดายเหมือนกัน การ์ดฟ้ามันเนี่ยหลักๆนะครับ ถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ใช่ฝั่งตรงข้ามสิ ฝั่งทีมเรามันมีเพื่อนตุย มันจะมีลบ Endurance ได้ด้วย การ์ดเขียวเรียกฟ้านะครับ ใช้ได้ครั้งเดียวเท่านั้นด้วยนะ แอบน้อยๆเหมือนกันเรื่องการ์ดเลยตรงนี้นะครับ แล้วก็แกมมาเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าการ call breaker หรือว่าไอ้เจ้าวัวคูณสามยิงพลังขึ้นเต่านั่นแหละ ใช้งานเหมือนกันเป๊ะๆนะครับผมสับให้ได้เต็มเท่านั้นเอง อันนี้จะสับยากกว่าหน่อยเพราะว่าวัวคูณสามมันสับสามครั้งก็ได้แล้ว ไอ้นี่มันสับประมาณห้าครั้งนะครับ เติมทีละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเติมเยอะพอสมควร ตัวนี้เนี่ยหลักๆ โดยส่วนตัวถ้าไม่มีการ์ดผมถือว่าไม่ค่อยเก่งนะ มาเดี๋ยวเรามาดูการ์ดกันก่อนแล้วกันนะครับ การ์ดใบแรกของแกมมาก็คือใบนี้ผมมี Godly เลย บวกสูงสุดนะครับ เลือด สิบห้า ความถึก สี่สิบ เด้งเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าบวกค่อนข้างต่ำนะครับ แล้วก็นี่เห็นไหม damage เพิ่มขึ้นอย่างละ สี่สิบ นะครับ ก็ไม่ได้เยอะ แล้วก็ในช่องที่สามของอันนี้นะครับ เมื่อศัตรูทำการเปลี่ยนตัวในระหว่างที่แกมมาอยู่ในสนาม จะเรียกไพ่ขึ้นมือหนึ่งใบพร้อมรีเลือด สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าคีเราเนี่ยอยู่ต่ำกว่า สามสิบ นะครับ และตัวละครนี้ใช้การ์ดนะ จะได้คีสิบห้า พร้อมกับการกัน cover change สามวิ ส่วนตัวผมว่าตรงนี้ค่อนข้างจะโหดมาก เพราะว่ามันทำให้แกมมาเนี่ย ที่ต่ำๆจะยิ่งเก่งนั่นเองนะครับ และก็การ์ดใบใหม่ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามานะครับ คำศัพท์จะเปลี่ยนไปเล็กน้อยเห็นไหม บวกเลือดใน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความถึก ห้าสิบ นะครับ และก็ความถึกแบบ all ใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ damage ตรงนี้นะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นมาเยอะกว่าเดิมนิดนึง ก็เป็น หกสิบ กับ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ ตอนนี้รวมกันก็ประมาณ ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว และในส่วนช่องสุดท้ายนะครับ เมื่อแกมมานะครับลงสนามมาจะได้การ cover change มาใช้เลย อันนี้ถือว่าเยี่ยมมากๆ พร้อมกับเรียกไพ่ต้าน debuff นะครับ อย่างละสามวินะ แล้วก็ไม่ต้องการใช้ Call Breaker นะครับ Call Breaker จะพุ่งทะลวงแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ หน้าตาทีมที่ผมจะนำไปเล่นก็จะประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับ เป็นทีม Movie นะฮะ ที่จริงคูลเลอร์เนี่ยอาจจะอ่อนไปนิดนึงอาจจะเอาออกนะครับ แต่ว่าโอ้ยเห็นแปลว่าสุ่มมาแล้วแล้วก็ใช้ให้คุ้มแล้วกัน <laughs> แล้วก็การ์ดใบสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็เป็นการหน้าตาแกมมาเหมือนกันจะบวกหมัดเนาะ แล้วก็บวกการ์ดฟ้านะครับ บวกความถึกค่อนข้างจะเยอะ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยนะครับว่าแกมมาเนี่ยปัจจุบันจะโหดเทพตึงแค่ไหนนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ใส่ไอ้พวกตัว support อย่าลืมใส่กันด้วยนะครับ ตอนเล่นในเกมจริงเราสามารถสับเปลี่ยนได้ตลอดนะ ไป let's go มาในแมตช์แรกเลยนะครับ แมตช์แรกเนี่ยเราเจอเป็น จี ที แต่ว่าตอนผมเล่นเนี่ยผมยังไม่ได้เอา supporter ของอูบุลงมาใช้นะครับ เพราะงั้นเสียดายมาก ผมเอายาจิโรเบ้มาใช้เป็นตัวหลักนะครับ ทำให้ผมเนี่ยไม่สามารถขัด combo ของไอ้เจ้าฝั่งตรงข้ามได้นะครับ แล้วแมตช์นี้แอบหน่วงด้วยนี่ ถ้ามันเม้มไม่เปลี่ยนตัวมันเจ็บนะครับ อ่า ตรงนี้คือผมตั้งใจนะครับ ให้เขาระเบิดมาเลย เพราะว่าเรามีการระเบิดหนึ่งครั้งนะ ยังไง แล้วยังไง เปลี่ยนตัวเก็บยูนิเกตเหรอถามจริง โอเค ดูทรงและทำจังหวะแบบนี้นะครับ รอเริ่มเรียนรู้ เก้าเก้าหก ชนะกูได้ก็เทพเจ้าแล้วล่ะ อื้อหือ ไปเลย แปดร้อย แปดร้อย ไปเลยครับ แปดร้อย จังหวะนี้ต่อยเลยนะครับ โห ดีว่าไม่เชนะ ไป เราซับไปก่อนนะครับ เราเชฟเป็นแกรมม่าตรงนี้เนี่ย ตัวละครต้องโชว์ก็ต้องโชว์นะครับ อย่าเก็บไว้ในแบบว่าในรังเพลิง โชว์ให้มันเห็นไหมว่าความเจ๋งแกรมม่าได้ยังไง ซับไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้คิเราต่ำเนี่ยด้วยการ cover change เพิ่มไหมเห็นไหม ผมชอบมากจริงๆนะ พอคิน้อยๆด้วยการ cover change เนี่ย มันทำให้แกมม่าเป็นตัวละครที่ดีขึ้นระดับหนึ่งเลยในมุมมองผมนะครับ เราปั๊มเขียวมาก่อนตรงนี้ อื้อหือ คิเกือบเต็ม ลาสยัดไปนะครับ ตัวมันเนี่ยด้วยความพอมันมีการ cover change ให้ใช้งานได้เรื่อยๆแบบนี้เนี่ย มันสามารถทำให้แกมม่าเนี่ยรำได้ยาวนานมากขึ้นนะครับ ก็ยังแอบนอยที่ว่าตัวละครนี้ไม่ใช่ reverse สีนะ เปลี่ยนเป็นคูลเลอร์มาเลยนะครับ คูลเลอร์แม่งต้องมีไพ่หนึ่งใบก่อนมันถึงจะต่อ combo ได้ เสียดายมันเรียกไพ่น้อยไปหน่อยนะคูลเลอร์เนี่ย มีดีเพียงสามชีวิตจะตายด้วยการหยุด combo นั่นนะครับ หยุด combo ด้วยการตายคูลเลอร์เนี่ยเขาเรียกว่า step ใหม่นะครับ step ใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะลาสยาไปเดี๋ยวเชฟไม่ซุปไซยากอตนะครับ ซุปไซยากอตนี่คือกลายเป็นตัวประจำช่องผมไปแล้วอะเล่นเสมือนต้นเสมอปลายมาก ตัวมันเก่งมีประโยชน์นะครับ อ้าว ตายนะครับ แปดแสนอย่างนี้ไม่มีทางรอด เรียบร้อยนะครับซุปเปอร์ไซยาสามเขาตายนะ ซุปเปอร์ไซยาสามเนี่ยผมมองว่าตัวมันค่อนข้างใช้ได้เลยนะ แต่ว่ามันมันบางไปหน่อย เออ ตัวมันมีข้อดีแหละ แต่มันบางไปนิดนึง ถ้า damage มันจัดจ้านกว่านี้เนี่ย มันจะแจ่มมาก สมมุติ damage เท่าเวจิต้า ยู แอล สี่ เนี่ย เออ นี่มองในแง่ damage นะ จะดีมากๆเลยอะ damage มันดันทะลึ่งเบากว่าระดับหนึ่งเลยครับ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะ เฮ้ย ไม่ได้พี่ชาย ระเบิดไป โดนไหม สวยงามเลยครับ เดี๋ยวเราเอาแกมมาเนี่ยลงมาเก็บ stack ต่อนะ ผมพูดเลยนะว่าการทำคลิปในยุคนี้เนี่ย Dragon Ball Legends แอบยากนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ย เราเอาทีมที่แบบว่ามันเสียเปรียบเนาะ บางคนแม่ง full meta ตลอดเวลานะครับ บวกกับฝั่งตรงข้ามเนี่ยแม่งไม่ค่อยให้ผมแบบ Legendary Finish นะครับ หายากมาก คนที่เขายังไม่ออกเนี่ย อยากจะดูท่าไม้ตายสุดเฟี้ยวของผมเนี่ย คือมันแทบไม่มีเลยนะครับ อ่า เติมคีย์มาสวยงามนะครับ ลำต่อไป ลำต่อไปก่อน เดี๋ยวเราสวิตช์สีนะครับ มา ไม่ใช่สวิตช์สี สวิตช์ตัว เออ นี่ ลำไปเรื่อยนะครับ มา มันจะได้ประมาณ สอง ใบ นี่เราเปลี่ยนเลย ตรงนี้เนี่ยผมจัดเลยนะครับ ที่จริงน่าจะกด Ultimate นะ ถ้าเกิดว่าผมไม่พลาดนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมลืมไปว่า Unique Gauge ของมันเนี่ย ไม่ได้มีล้างเขาเรียกล้าง Endurance ด้วย มันมีแค่ล้างสีไง ลืมลืมพลาดเลยกะว่าจะปิดฉากด้วย Ultimate นะครับ แต่แบบลืมไง มาจังหวะนี้ต้านหมัดไปก่อนนะครับ อือหือ ยังไง อีเราชนะสองตาติดแล้วว่ะ อย่างนี้คมนะครับ อย่างนี้คือคม มาจังหวะนี้สวยปลดบล็อกนะครับ แล้วเดี๋ยวเรา Ultimate ยัดได้เลยนะ ผมว่าน่าจะตายนะครับ หนึ่งล้านสามเหมือนกันตีให้กลมๆ มี สามพัน กูแถมให้ นี่ซัดเลย ตุงตุง ตุงตุงเสร็จวิ่งมาตุงตุงฮู้มาตุงตุงฮู้ปาบอล แล้วก็สะฮูราไปหนึ่งดอก เออโดนบอลสะฮูรากูตายไปซะ สองล้านห้าถือว่าโหดนะ ถีบไหมไม่ถีบเหรอ อ้าวแถบตายดีครับ จังหวะนี้เรา โอ้โหเนี่ย มันไม่มีใครยอมให้เราแบบว่า call breaker เลยนะครับ ถัดมายังคงเจอกับ จี ที อยู่นะ รอบนี้เป็นเขาเรียกว่า Challenge Point ด้วยนะครับ Rating Challenge Match Point ดูสถานการณ์ก่อน ดูสถานการณ์อย่างไร ดูสถานการณ์ก่อนนะครับ ฮึบ ต่อยหมัดได้สวยงามนะ เรามีการ cover change นะครับ ถ้าจะ change เป็นโกจิต้าก็ change ลงมาเลย เรารอ change เป็นแกรมมาที่เกมอยู่แล้ว มาไงครบกันหมดแล้ว แกรมมาลงมาลำต่อนะครับ ตัวแพ้สีลำไม่แหละไม่มีปัญหา ลำไปเลยครับแกรมมาลูกพ่อ ดับมาหนึ่งดอก โอ้โห ไม่ change นะ ฮึบ เรียบร้อย พี วี สวยงามนะครับ เราได้การ cover change เพิ่มเติมนะ มา ลำไปต่อ โอ้โห ใบเดียวครึ่งหลอด ลำไปเลย อ้าว เปลี่ยนตัวด้วยอย่างนี้ ไม่ได้นะครับ ผมจะไม่เปลี่ยนเป็นคูลเลอร์ เพราะว่าคูลเลอร์มันไม่ฟื้นคีให้นะ ผมเกลียดแม่งมาก ถ้าแม่ง ถ้าแม่งฟื้นคีแม่งจะเจ๋งมากคูลเลอร์เนี่ย นั่นทะลึ่งไม่ฟื้นคี ดูทรงแล้วการ์ดแม่งมาชัวร์นะครับ ตอนมันมาสามชีวิตผมก็พลาดนะฮะ โอ้โห คิดว่าแม่งจะเปลี่ยนเกมได้ สามชีวิตแม่งนั้นอ่อนซะอย่างนั้น ซวยเลยกู จังหวะนี้ดูสถานการณ์ก่อนนะครับ เปลี่ยนบลาสมา รีเกตหลบได้ค่อนข้างตึงนะครับ feel แบบว่าเจ้าโงกุลซูเปอร์ไซยากอตเลยอะ คูลเลอร์ โอ้โห เติมคีสักสามสิบก็ได้ สามสิบก็พอแล้วพี่ชาย ไป ไล่แท็บไปก่อน คูลเลอร์ต้องเล่นกับทีมมันจริงๆนะ ถึงจะเก่งเนี่ย โอ้ โดนไปนะครับ ต้องเอาไปเล่นลินเอดนะผมว่า โอ้ย ไม่คิดว่าจะฟ้านะ แบบไม่เข้าใจ why are you use a special move แบบโหล นี่แท็บไล่ไปก่อนหนึ่งดอก ไม่ให้นะครับ โอ้โห รีเฟกแก่กู ฮึบ โอ้ รีเฟกแก่ซะแล้วนะครับ โอ้เอ๋ย แล้วสวยงามอย่างน้อยก็ยังได้นะครับ พังไพ่เขาไว้สองใบห้ามเล่นต่อนะ เราเขียวเลยนะครับ ดูสถานการณ์แล้วบลาสไฟไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ นี่ยืนเม้มเลย ยืนเม้มรอ ไป ลำไปเรื่อยนะครับ ลำไปเรื่อย ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะ change หรือเปล่า เอ้ย ไม่ change ก็ตายเลยดิ แกมมาแล้วเหลาแตกเลยนะครับ ได้ไง ดูจังหวะหรือเปล่า เขาดูจังหวะอะไรหรือเปล่านะครับ เฮ้ย มัน มันนิ่งแปลกๆนะ เฮ้ย มัน มันไม่เอาแล้ว มันไม่เล่นแล้ว ยังไงพี่ชาย เอาอยู่ไหมเนี่ย โดนไลซิ่งไปเลยนะครับ โอ้โหพระเจ้าพระเจ้าเมนเข้าข้างกูเลย อ้าวแตะเมนมาแล้วยังไงนะครับ ปึ๊บเอ้ยยังเล่นอยู่ยังเล่นอยู่ยังยิงยิงอยู่ได้ ไม่ได้นะครับเราดอชหลบแล้วเรียบร้อยตายดิครับพี่ชาย ปึ๊บไปซัดเลยนะครับอ้าวแหลกด้วยแหลกด้วยนะครับโอ้ ถ้าเชนเบจิต้ามาเบจิต้าก็ตุยนะครับใช้โกจิต้าก็คือฝืนไปก็ตายต่ออ้าวเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมรู้นะว่าเขาน่าจะหลุดแล้วจริงๆนะครับดูจากที่เน็ตมันลื่นขึ้นอย่างกระทันหันแล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเหมือนจะเล่นเหม่งๆเออใช้คำนี้แล้วกันเราเขียวเดี๋ยวคอมโบไปก่อนเพราะว่ายังไงก็ไม่ตายนะครับ ตรงนี้ผมอยากเอา Endurance ออกก่อนนะเพราะว่า Endurance เนี่ยมันค่อนข้างจำเป็นนะครับ ไปเราลำไปเรื่อยลำไปเรื่อยนะครับ อืมตาย เวจิต้าตัวระเบิดนะครับนี่แหละสเต็ปตรงนี้ค่อนข้างมั่นใจว่ามันคือบอทพองี้เลย มาที่เอาคลิปนี้มาไม่ใช่เพราะอะไรนะครับ มีคนเคยเม้นว่าถ้าในคลิป Legendary Finish เนี่ยมันมีบ้างก็ดีอ่ะ จัดให้ดูนะกันนะครับคือ คนเขาชอบชักปลั๊กอ่ะต้องให้แบบเจอบอทอย่างเงี้ยไม่ถึงจะไม่ชักกันนะครับ ลาสยัดไป คิดว่าตรงนี้ผมน่าจะกะพลาดนะตอนแรกกะว่าจะดอง Endurance ของมันไว้นะครับให้เลือดมันต่ำๆเหลือแสนสองแสนไงแล้วค่อยนี่แต่เราต้องตีแรงไปหน่อยนะครับเดี๋ยวเรา เหลาเลือดมันออกหน่อยนึงเดี๋ยวเดี๋ยวพลาดเดี๋ยวพลาดเดี๋ยว Legendary ไม่ได้นะครับ โอ้ยโดนเลยแม่งพอคิดว่าแม่งเป็นบอทก็ประมาณนะครับเลินเล่อไงทำทรงเลินเล่อซะแล้วเรา ไปเขียวระเบิดนะครับแล้วเดี๋ยวลำสักแสนหนึ่งล้านหนึ่งพอแล้ว สักล้านสองแสนเนี่ยลำไปเรื่อยนะครับให้มันต่ำต่ำกว่าล้านนิดหน่อยก็พอนะครับสองสามใบพอ ผมว่าพอละ Gamma นะครับเดี๋ยวให้ Gamma ลงมาเล่นต่อนะ มา Gamma ตรงนี้ไม่บาแล้วเดี๋ยวพลาดนะครับอ้าวกูบาซะงั้นโอเคพอก่อนลูกพอก่อนเออเกือบไปแล้วมาเอาบินชนเลยนะครับ คือถ้าไม่ทำมุกนี้เนี่ยไม่มีใครยอมเลยอ่ะ เออรอบที่แล้วก็ชักปลั๊กหนีรอบนี้ก็ชักปลั๊กไม่เอาแล้วแต่ว่าบอทมันมาเล่นแทนเท่านั้นเอง อาฮ่าระเบิด
You did great, number two.
นี่คือสาเหตุว่าทำไมทุกคนควรใช้ iPhone นะครับแบตจะได้ไม่ระเบิดแบบนี้ มาเจอกับฟรีเซอร์ ยู แอล งุบุน ยู แอล แล้วก็ไอ้เจ้าแกรมมาเอามาสอดแทรกเล็กน้อยเป็นขนมสอดไส้นะครับ หลบมาหนึ่งดอชิ่งเอ้าไม่แถบไม่อะไรเลยโอเค พี วี สวยงามนะครับได้กันครบสามวิก็ลำไปก่อนนะครับนี่หมดแล้วไปตีไปก่อนตีไปก่อนสวยงาม ไม่รู้ฝั่งนู้นจะเอาเลยหรือเปล่านะเราเติมคีก่อนนะครับ เรามีการ cover change ด้วยเพราะงั้นไม่ต้องกลัว นี่เน่สับไปสับไปเลยเติมคีมานะครับแล้วเติมแบบว่าเกตหลบค่อนข้างจะโหดมากอ่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนสับตัวได้เลยมั้งเนี่ย นำไปเรื่อยฟ้านะครับ เชฟไหมไม่เชฟว่ะ ผมคิดว่าเชฟเป็นฟรีเซอร์แน่เลยครับก็เลยฟ้าดักไว้นะ อือไม่เอาด้วยโอ้โหครึ่งหลอด ยังไงพ่อหนุ่มน้อย เฮ้ยเรียบร้อยเลยครับโอ้โหโบ โบโดเตะงี้โบก็ตายเลยครับโบอืมทีไปนี่เราสับได้นะครับ เคลียร์ไปเคลียร์ไปได้อยู่แล้วยังได้อยู่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมรีเกนหลบเพลินๆไปแล้วกันนะครับ ปุ๊บนี่รีเกนหลบรีเกนหลบยังไม่ต้องสับตัวโอ้โดนนะดิโอ้เชิด มาเชนก่อนนะครับเอาคูลเลอร์มาไฟกับฟรีเซอร์โดยเฉพาะเลยแต่พอเจอสีเหลืองก็ต้องหนีแล้วนะ อือหือยับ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 โอเคยับยับไม่เป็นไรนะครับ ยับยับอยู่ยังโดนยับอยู่ โอ้โดนลำโดนลำ เฮ้ย combo หลุดโอ้โหแม่ง อะไรคะเนี่ย เฮ้ยพอแล้วรอบเดียวพออันนี้ step นี้ใช้รอบเดียวได้เลยครับรอบสองไม่ให้นะ ลาสยัดไปลำไปนะครับ ได้อีกใบหนึ่งโอเค มาแล้วก็สับเลยนะครับเอ้ยไม่สับด้วยตัวกูสับหน่อยโอเคสับจังหวะนี้ก็ได้เติมไพ่นะครับเติมคิ อืมโดนฟรีเซอร์พอดี โอ้ยคูลเลอร์ไม่ไม่ได้นะครับผมใช้คูลเลอร์ไปก็ไม่เท่านั้นอ่ะโอเคหลงไปเล่นต่อดีกว่า เฮ้ยโอ้ยโดนแล้ว คือที่บอกว่าเชงคูลเลอร์ไปก็เท่านั้นเนี่ยเพราะว่าคูลเลอร์ตอนลงมามันไม่เรียกคีนะครับแม่ง คือมึงเรียกคีหน่อยก็ไม่ได้เนอะ ด้วยความมันมีสามชีวิตอะนะครับมันก็เลยสภาพเนี้ยคูลเลอร์ โอเคปล่อยโดนรับไปนะครับโดนรับโดนลำโดนยาว อือฮืออือฮืออือฮือ อือฮืออือฮืออือฮือ ไม่ไหวแล้วอุ้ยเขียวเหรอ เชนทันนะเนี่ยผม save คูลเลอร์เลยนะครับหนึ่งชีวิตผมก็เอานะไม่ให้นะครับเปลือง อืมให้ทำไม มาสับมาก่อนนี่ เราเอามานี่เลยการสับตัวตอนนี้ยูนิเกตเต็มอ้าวตายดิครับผมโอ้โหโงกุลมึงพลาดแล้วเตะเข้าที่ยอดหน้า Overdrive มานะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวนะครับทำสถานการณ์ให้ดีขึ้นก่อนตอนนี้คือไอ้เจ้าคอลเบเกอร์เราพร้อมจะพุ่งชนทำลายโลกแล้ว การ cover change ขึ้นมือมาด้วยเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไพ่เหลือสักหนึ่งใบให้คูลเลอร์มันลงไปเล่นต่อนะครับจะได้ให้คูลเลอร์มีไว้ใช้งานอ้าวแกมมามาทันก็เอาแกมมาแล้วกัน คือจะจะให้คูลเลอร์เล่นเนี่ยมันต้องเตรียมไพ่คูลเลอร์ไว้ด้วยนะ มาตรงนี้ลำไปก่อนนะครับ เล่นได้เล่นไปก่อน มาสับเลยเดี๋ยวตรงนี้มันสแปมเวลาทิ้งไว้ได้เดี๋ยวผมจะสแปมเวลาไว้เหลือติ่มๆนะแบบพอจะใช้ปุ๊บยิงพุ่งระเบิดระเบ้อได้เลยอย่างเงี้ยเฟี้ยวนะครับ โอเคไม่เป็นไรนะครับยื้อเวลาไปยื้อเวลาเพลินๆ เวลาลดเร็วอยู่นะครับอะไร อะไรดบดบหนึ่งดอชไม่ให้อุ้ยโดนเชี่ยตายไหมเนี่ยถ้าตายมางานยับเลยนะครับโอ้ยเกือบ ฮึบ ลาไปอุ้ยเวลาจะหมดแล้วผมต้องรีบหนีนะครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมันจะไม่ได้ Legendary Finish อีกรอบหนึ่งนะครับ ฮึบหนึ่งดอสวยงาม ปลายลำนะครับ จังหวะนี้เนี่ยผมว่านะควรจะกด Legendary ไอของโงกุลไปเลยกด Ultimate นะครับไม่น่ากดการฟ้าเลยผมอะ เพราะยังไงฟรีเซอร์ลงมาฟรีเซอร์ก็ตายนะครับผมเล่นพลาดเองตรงเนี้ยสารภาพเลยเนี่ยเห็นไหม คือถ้าเกิดใช้ Ultimate โงกุลไปอะจบเลยชนะแล้วนะครับตรงนี้ฆ่าโงกุลหรือฟรีเซอร์ได้หนึ่งตัวคือหวานเจี๊ยบอะ แต่เราดันทะลึ่งงกนะครับโดนยาวอ้าห้าปล่อยตุยเฟสแรกมาชิวๆยังชิวๆยังชิวอยู่นะครับเฟสแรกเนี่ย ถึกขึ้นด้วยมาพร้อมกับความถึก แล้วยังไงล้าไปครับรอจังหวะกระโดดนะ ยังไงพ่อหนุ่ม อุ้ยกดเลยเหรอยังไงจิ๊บปุ๊บอุ้ยเขียวปะเนี่ยโอ้ ultimate สวยหลบได้นะครับ ปึ๊บนี่ไงเมื่อกี้ผมจะเผลอ change เป็นเจ้าแกรมม่านะครับเกือบพลาดแล้ว change มาเมื่อไหร่แม่งบินหม่งโลกเลยนะครับ รอก่อนรอก่อนรอมาหม่งโลกทีเดียวรอจังหวะสวยๆก่อน ยังไงยังไง หมัดเรียบร้อยโดนนะครับผมอือหือใส่นัว ใส่นัวตรงนี้เนี่ยผม change ไม่ได้ต้อง Rising นะครับไป ฟรีเซอร์ต้องเก็บไว้เล่นต่อแหละฟรีเซอร์ตัวมันตึงนี่ครับตัวมันยังโหดตัวมันยังแค่ปูส อือเขานี่ยอดใบหน้าโอ้หลบไม่ได้สวยงามเลยครับ ไปเตะกระดงกระเด็นไป คือคูลเลอร์เนี่ยมันก็แม่นะว่ามันเป็น Android ใช่ไหมถึงตัวมันจะเป็นเหล็กก็ตามนะครับแม่งโดนดัดแปลงมา เป็นแย้ดัดแปลงอะไม่ใช่มนุษย์ดัดแปลงอือหือ แล้วยังไงมาเดี๋ยวเราลำมันสักสองสามหมัดนะครับเราจะหม่งโลกมันนะ ปึ๊บเรียบร้อยโดน พี วี ตรงนี้เดี๋ยวผมลำยาวนะครับแล้วเราจะหม่งเราจะหม่งมันอืม เนี่ยมันยากตรงนี้มันไม่ค่อยให้มีใครหม่งนะ ทีมถัดมานะครับเป็นเน้นโงกุล universe มาเลยนะ ปึ๊บหนึ่ง dodge หนึ่ง dodge ล้าตายสวยงามจังหวะ timing perfect นะครับ ไปลำไปเลยนะโอ้โหสามใบจะตายผมว่าต้อง change แล้วล่ะ โอเคสวยนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นแกรมมาลงมาลำต่อนะ มาแกรมมาลูกพ่อชนะสี่ด้วย ลำไปเลยลูกเอ้ยลำไปลูกเอ้ยฟ้ายัดไปบลัสยัดไปเขียวขึ้นมืองดงามได้ฟ้ามาใช้หนึ่งใบนะครับอ้าวงั้นไม่ต้องแล้วถ้ามีอย่างนี้มีบลัสแตะมาให้ใช้นะครับ ไปไปเลยนะครับเฮ้ยอย่าแหลกไอ้เชี่ยอย่าแหลกหลุดไปเนี่ยโอ้โห แม่งแหลก ไอ้เวนเอาฟ้ากูไปกินเลยมึงแหลกนัก เออควิกมุก จิ๊บปุ๊บปุ๊บอ้าวเรียบร้อย โอ้ไม่เป็นไรรีเกนหลบได้นะผมว่า เอ้ยรีได้สวยโอ้โหโดนพีวีแม่งเอ้ย อันนี้มันโยกตัวหลอกเรานะครับมันโยกเอวหวานใส่อ่ะ มาฟาร์มยูนิเกตไปก่อนนี่เรียบร้อยกดหมัดมาก็เรียบร้อยดีครับ อือหือเรายังมี ลาสยาตายแล้วแปลงร่างเป็น เอ็ม ยู ไอ ด้วยแต่ดูจาก timing แล้วถ้าไม่มีเคาน์เตอร์ก็โดนนะครับเรียบร้อย หน้ามันเป็นจังหวะแปลงร่างพอดี บาสมันยื่นเข้ามาในหน้าพอดีอ่ะ นี่ไงซัดเลย ถ้าไม่เชนก็ตายนะ โอเค เชนแอนดรอยนะครับ น่าจะตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะ เชนไปดิ โอเค น่าจะไม่หักโหมนะผมว่า ฮึบ เดี๋ยว เอ้ย ยังเชนว่ะ ยัง save อ่ะดิ โอ้ยหนุ่มนี่มันเอาสุดจัดนะครับ ไม่ให้ เอาสุดแค่ไหนผมก็ไม่ให้ อย่าเชนนะ อย่าเพิ่ง timing นี้นะ อย่าเพิ่ง โอ้ย ขอบคุณมาก สวยงามเลยครับ ได้การโคบต่อ ลำไป เฮ้ย มัน save ทุกจังหวะเลยฮะ damage เรามันขาดปิ่มๆตลอดเลยดูดิ ได้เรามาฟาร์มล่างมันอย่างนั้นนะครับ ฟาร์มยูนิเกตนะ มี มีไอ้นี่ปะเนี่ย ไม่มีเนาะ โอเค ลำไป สวยงามเลยครับ ตายแล้วหมัดนะ ตายนะครับ งดงาม เดี๋ยวเราสับเลย ฮึบ รียูนิเกตมา อือเต็มเรียบร้อย รีเกตหลบครบทุกอย่าง โอ้ แม่งเลื่อนหน้าเข้ามาอีก มา เชนเลยครับ ตรงนี้เนี่ยเรา drop ไพ่เขาไปก่อนนะครับ แถมเราชนะสี่ด้วย อุ้ย overdrive เหรอ โอเค ปล่อยยงคุณก๊อตรับไปนะครับ ไม่น่ามีปัญหา เอามา โอเค ถูกสอง ถูกสาม เรียบร้อย จะมา damage กับเลือดไม่ให้ เฮ้ย มี มีการฟ้าปะเนี่ย เอ้ย มีการเขียวปะเนี่ย โอ้โดนเลยแม่งเอ้ย โอ้ย บาสสอง บาสสอง เฮ้ย ไม่ได้เลยครับ จังหวะมันหลุด ไอ้นี่มันจะมาทำจังหวะ sigma male เราไม่ให้นะครับ มันจะมา sigma boy แถวนี้ไม่ได้ โอเค ยูนิเกตเต็มเลยครับ ยูนิเกตเต็มคือแม่งแทบไม่ได้เกิดประโยชน์กับฝั่งแบบฝั่งเราเลย แม่งกระจอกมาก ลดคีมึงน้อยจัด ถ้ามึงลดสักร้อยนึงเนี่ย ตัวมึงจะขึ้น top tier เลยนะคูลเลอร์ ดูสถานการณ์ก่อนยังไง Quick move ยังไง Quick move เอ้า กูไม่ได้ quick กูหลอก หลอกตัวเองทำไม โอ้ฟ้าว่ะ ชิบหายแล้วเชมาก็ตายดิครับ โอ้โห พลาดเลยครับ damage แม่งแรงซะงั้น เวนเอ้ย น่าจะเอาคูลเลอร์รับนะครับ กูจะเอาตัวนั้นรับทำไมเนี่ย เออหลอก กูหลอก โอเค ได้อยู่นะครับ ฮึบ ชึบปุ๊บ อย่า โอ้โห แม่งตึง อย่าตึงกับผม อย่าฆ่าแกมากโว้อย่า อย่า อย่าฆ่าแกมาก โอเค ได้พอดีสวยงามเลยครับ ต่อยเหล็กเป็นไง เจ็บไหมล่ะ เจ็บไหม เจ็บไหม เจ็บมือหรือเปล่า ไปหาหมอดีไหม ลาสยัดไปนะครับ ลาสยัดไปหนึ่ง เรียบร้อย timing ตรงกลางเราได้นะครับ perfect มาตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าผมซัด ultimate ก็ได้ แต่ว่าผมอยากลำ act ไง ผมอยาก act หน่อยนะครับ ขอ act หล่อหน่อย ใช้ overdrive เพิ่มเลือดไปนะครับ อือหือ ยังไง แล้วยังไง อือหือ นี่ไง ตบหน้า ตบไปอีกที ชนะมาสองระดับตายเลยครับ นี่เนี่ย ฮึบ มา จังหวะนี้เราเล่นลิ้นกับฝั่งตรงข้ามนะครับ เราก็แค่ยื้อเวลาเท่านั้นนะ โดนลบดราก้อนบอลด้วยไลซิ่งไม่ได้นะจ๊ะ เฮ้ย โอ้ ชิปแล้ว เราต้องหนีก่อนนะครับ เดี๋ยวแกมมาเราตายนะ ไม่ได้ เพราะหนุ่มน้อยยัง ยังไม่ได้นะครับ โอเค ถ้าตรงนี้ผมจะซัด ultimate ด้วย Metal Cooler เราก็สามารถจบเกมได้แล้ว แต่ว่าไม่ได้ มันจะจบไม่หล่อเฟี้ยวหล่อเฟี้ยวนะครับ เราจะต้องแบบจบโดยทำไปต่อยเออเฮ้ย ขู่ ขู่ นี่ผมขู่นะ ในการขู่ยังมีชั้นเชิงนะครับ เฮ้ย มันรีเกตหลบ บังคับมันใช้เกตหลบไปเลย เฮ้ย ชึบปุ๊บ เอ้ยเอ้ยอีกครึ่งเดียวครึ่งเดียวเท่านั้นอีกครึ่งเดียวเท่านั้นหนุ่มน้อยเออชิลชิลโอ้แล้วกูชิล มาแล้วยืนรอเลยยืนรอความตายซะมึงอะเฮ้ยชิบหายแล้วทันไหมเนี่ยอ๋อเฮ้ย อ๋อพ่อมึง one shot ไอ้ไอ้จาด โอ้โหกูโกรธมาก ไอ้ช็อตนี้เมื่อกี้นี่ผมโกรธจริงนะตอนเล่นนะแบบเคมึง one shot แล้วกูต้องมาวัด Rising เหรอเนี่ย คือถ้าแม่งหลบได้เนี่ยเกมแม่งพลิกเลยนะ ไม่ต้องมานั่งสู้เว้ย เอ็ม ยู ไอ นะครับประเด็นเนี่ย โอ้โห เฮ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ยมึงบ้าเลยเนี่ยเออตายซะ โอ้โหแทนที่กูจะได้หม่งโลกนะที่ แกมมาเราหัวหม่งลงพื้นแทนนะครับหน่อย ก็ขอบคุณเหล่าทุกคนดูเลยนะครับที่ยังคงดูเสมอต้นเสมอมานะไงคำพูดใหม่นะครับ <chuckles>